สวัสดีครับพี่ๆน้องชาว YouTube ทุกท่าน ไปอยู่กับช่องเจมส์สายชิว Channel นะครับมาดูรถเกี่ยวข้าวทาง ทางจังหวัดพิจิตรนะครับ อยู่อำเภอตะพานหินครับ พอดีมาเที่ยวบ้านแฟนครับ สติ๊กเกอร์เป็นณเจริญ บิ้วนะครับรถบิ้ว หน้าเกี่ยวน่าจะสามเมตรนะครับ เราพาพี่ๆน้องชาว YouTube มาดูรถเกี่ยวทางพิจิตรกันบ้างครับดูแต่ทางปทุมธานีกันเยอะแล้วนะครับ ฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ ถ้าภาพมันสั่นก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่า ไม้กันสั่นแบตหมดครับไม่ได้ดูไม่ได้ชาร์จแบตไว้ เอามาใช้ไม่ได้ครับแบตอ่อนครับ ก็เลยคลิปนี้ตามเคยครับไม่ได้วิ่งตามครับณเจริญพัฒนา คนทำกินครับ แต่บิ้วได้สวยนะครับ แปลงนี้โอ้โหไล่มาแต่นู้นนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นครับฝั่งนี้ลมมา ภาพไม่นิ่งต้องขออภัยนะครับ ขอทนดูหน่อยนะครับภาพไม่นิ่ง ใช้เกลียวดันนะครับใช้เป็นเกลียวดันแล้ว สองพันสิบแปด น่าเจริญพัฒนา โอ้ บางคนหลังนี่เลสนะครับ เอาสแตนเลสทำ นาโซนนี้ก็ ดินกำลังดีครับ แต่ว่าอาจจะเลี้ยวยากหน่อยนึง เดี๋ยวมาดักรอมุมนี้ครับ เร็วนะครับ ฟางนี้พุ่งดีครับ แต่แถวนี้ไม่ใช้กระตัวกระจายฟางนะครับยังไม่เห็นนะครับ สอบถามเมื่อกี้นี้ว่ารถอู่มีเยอะไหมก็ยังยังไม่ค่อยเยอะนะครับส่วนมากจะเป็นรถบริษัท เอ๊ะข้าวอะไรไม่รู้นะครับ แถวนี้เขาทำข้าวอะไรกันไม่รู้นะ นะครับเจ้าของนา นี่มาสองสองคน เร็วมากครับ นะเจริญพัฒนาคนทำกินครับ ทีมงานคนทำกินหรือเปล่าครับ ครับดูการบิดตัวเลี้ยวนะครับ ไฟแท็กแปดสิบเซนนะครับ เดี๋ยวมาเก็บมุมนี้หน่อยนึงครับ เดี๋ยวไปดูตอนเทข้าวครับปล่อยข้าว เดี๋ยวไปดูตอนเทข้าวครับ มาดูการเทข้าวกันบ้างครับ ก็มาตอนที่เขาเสร็จแล้วนะครับ ไม่มีหนูครับมองดูไม่มี แปลงนี้ไม่มีหนูไม่มีคนมาตีหนูหรือว่าไม่รู้ก็ไม่รู้นะครับ คนคนตีหนูน่าจะไม่รู้นะครับว่าเกี่ยวข้าว ก็ปล่อยข้าวเร็วอยู่นะครับ บิวนะครับรถบิว เป็นศักดิ์พัฒนา ก็คลิปนี้ต้องขอตัวลาก่อนครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับฝากพี่ๆน้องๆชาว YouTube กดติดตามช่องเจมส์สายชิว Channel ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ